ตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ทำนี่
เขียนการบ้านตัวอะไร
ขอพึ่ง
ก็
เอาใหม่ค่ะ
วันนี้รู้สึก
ฝอฝา
มีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
โอเค เขียนยากไหมคะฝอฝา
แต่ว่า ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกคนอยู่ในที่นี้ร
ยาก เอ้ยไม่ยาก
<laughs> เขียนสวยนะคะเนี่ย
วมถึงทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็อยากขอขอบคุณสำหรับ
เขียนสวยไหมคะ
ฉวย
โอกาสดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณ
สวยค่ะ
ฉวย
สำหรับอันดับที่ สิบเก้านะคะ
สวย
ฉวย
เราก็ต้องก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ
สอเสือ
ถอเฉือ
ก็
สอเสือ
ขอบคุณมากๆค่ะ จะสัญญาว่าจะทำโอกาสในครั้งนี้ให้เต็มที่และ
ถอเฉือ
พูดชัดนั่นแหละแกล้งพูดไม่ชัดนะ
ก็ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณที่เห็นความฝันของเด็กตัวน้อยๆคนนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ I couldn't have do it without you ก็หนูจะไม่สามารถทำวันนี้ได้เลย ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนตรงนี้นะคะ
เสร็จแล้ว
ก็
ยิ้มหวานหน่อย
ขอบคุณนะคะรักทุกคนค่
อีกด้านหนึ่ง
ยิ้มหวาน
ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับสตางค์ด้วยนะครับ
หน่อย
เธอบอกว่าเธอจะทำวันนี้และไม่มีวัน
ชูสองนิ้วด้วย
ชื่อสู้
นี้ได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆทุกคนนะฮะ
ชูสองนิ้วด้วย
เพราะฉะนั้นเธอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับ
ไม่ตัวอีกนะ
น้องสตางค์เราไปต่อกัน
หนู